เขาไม่ได้ทำแบบนั้นเขาต้องใช้ไฟเลยแบบนี้อุ้ยพี่อุ้ยพี่ผิวพี่ไม่ค่อยจะแห้ง
อะไรพี่บ่าว
ไม่ได้หรอก พี่จ้าก็ข้าวน้องไม่ได้หรอก พี่จ้าก็ข้าวน้องไม่ได้หรอกพี่จ้าก็
ล้อน้ำแข็งเหรอ
ไหน หลัง
นี่เลยผู้ชายใกล้ไม่กับเธอเลยน้ำแข็ง
โอ้น้ำแข็งเลย พี่ ให้เฮาแน่ ยังบ่ป้าแปลกเลย
แต่ถ้าเขาปรับแป้งให้พ่อล่ะ
ช่าง
เดี๋ยวพ่อมาเก็บตะกร้อหน่อยเด้อลูกเด้อ
ไม่กลัวเขาสาดน้ำเรา
ไม่กลัว
ไม่กลัวเพราะว่านั่งมอเตอร์ไซค์
คนบางคนเหงาหงอย ตกรถ ไม่ได้กลับบ้าน
เดี๋ยว
ไม่ค้ามันเขียดมัน
เจ็ด
แม่มาเขียด
นี่
เขียดดอกเมียอยู่
เหรอ
ฮัลโหล เอ้า บอกว่าบ่ได้มือบ่ได้ไปแล้วรถมันเบิด สิไปพร้อมกับตอนมื้ออื่นเช้า จ้า โอ้ไม่ได้ไปใส่ โอ้ น้องสัน
เด็กเด็กเพิ่งเกิดอะไรใจ
น้องสัน สัน สัน ไปกับคุณตาไหม น้องว่าโน โอ้ โยนทั้งใจน้ำเบิด
เอายาดู
จ้าจ้า
เด็กเพิ่งเกิดไม่ใช่แบบนี้นะ พ่ออย่ากัดพี่
ไม่ค้ามาเนี่ยหนู
น้องเป็นหมา
เพื่อนที่ใส่แล้ว
ช่วยหนูด้วย
พี่จ้าก็ข้ามน้องไม่ได้
เออพี่รู้แล้วไม่ต้องมาบอก
พี่จ้าข้ามน้อง
จะฆ่าทำไมล่ะลูก
เออ